สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกคนทุกคืน ในเวลา 4 ทุ่มโดยประมาณจนถึง 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 Family แห่งนี้นะคะรายการของเรามุ่งนำเสนอเนื้อหาสาระที่หลากหลายเป็นประเด็นที่ใกล้ตัวแล้วก็ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งข้อคิดและแรงบันดาลใจในหลายๆประเด็นจะมาช่วยกันขบคิดหาทางออกแล้วก็สร้างพลังให้คุณอยากจะตื่นขึ้นมาในยามเช้าแล้วก็เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในแง่ใดแง่หนึ่งที่เราได้รับจากทางรายการนะคะสำหรับ Lightning Talk คืนนี้จะรำลึกคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีเพลงลูกทุ่งค่ะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติ ถอยห่างไปนิดอีกนิดหน่าและห่างอีกสักนิดอีกนิดหน่าและอตักกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มโลกสุดสวยอัน
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ชื่อจริงคือรำพึงจิตหารมีชื่อเล่นว่าพึ่งนะคะเกิดที่ชัยนาทโตที่สุพรรณบุรีค่ะมีฐานะครอบครัวยากจนเรียนไม่จบแม้ป.2 ทำให้เธออ่านหนังสือไม่ออกนะคะแต่ด้วยพรสวรรค์และก็ความจำที่เป็นเลิศประกอบกับการที่รักการร้องเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคมากมายจนกระทั่งได้เป็นราชินีเพลงลูกทุ่งขวัญใจมหาชนค่ะ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั้น นอกจากจะฝากบทเพลงแห่งความสุขไว้ให้กับคนไทยแล้วแต่ว่าการที่เธอเสียชีวิตไปตั้งแต่อายุได้เพียง 30 ปีเท่านั้นด้วยโรคแพ้ภูมิคุ้มกันตนเองหรือว่า SLE ยังทำให้คนไทยได้สนใจและรู้จักโรคนี้นับตั้งแต่นั้นมาและหลายคนเรียกกันว่าโรคพุ่มพวงค่ะ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งคืนนี้จะรำลึกคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยสิ่งที่เธอทิ้งเอาไว้คือเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรค SLE นะคะช่วงหน้าดิฉันได้รับเกียรติจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางเรื่องนี้จากโรงพยาบาลรามาธิบดีมาให้ความรู้ความเข้าใจรวมไปถึงมาตอบข้อซักถามนะคะรายการคืนนี้พิเศษค่ะเราจะเปิดสายให้ท่านผู้ชมที่อยากจะสอบถามคุณหมอในเรื่องของโรค SLE ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ป่วยคนที่อยู่ใกล้ชิดครอบครัวที่จะต้องคอยดูแลพยาบาลผู้ป่วยโรค SLE รวมไปถึงคนที่สนใจทั่วไปนะคะสามารถที่จะเข้ามาฝากคำถามไว้ได้ทางแฟนเพจของรายการค่ะใน Facebook ก็คือ Lightning Talk นะคะรวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 026835026 นะคะ 026835026 ค่ะเข้ามาฝากคำถามได้ทั้งทางโทรศัพท์รวมไปถึงในแฟนเพจ Facebook นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ ดิฉันอยู่กับอาจารย์แพทย์หญิงประภาพรพิสิทธิ์กุลค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์หน่วยโรคภูมิแพ้และอิมมูโนวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะมาให้ความรู้กันยามดึกแบบนี้วันนี้รำลึกคุณพุ่มพวงแต่ว่าก่อนหน้าที่จะมีกรณีของคุณพุ่มพวงป่วยด้วยโรคนี้เนี่ยคนไทยไม่รู้จักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็สนใจใคร่รู้หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณหมอคิดว่า นับตั้งแต่กรณีของคุณพุ่มพวงที่เสียชีวิตด้วยโรคนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ความรู้ความเข้าใจคนไทยมากขึ้นขนาดไหนแล้วคะ
คือคิดว่าตอนนี้ก็คงจะเข้าใจเพิ่มขึ้นเพราะว่า หลังๆก็นอกจากคุณพุ่มพวงแล้วก็มีดาราบางท่านด้วยใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยแล้วก็
ค่ะ
รู้สึก คน เริ่มเข้าใจมากขึ้นคือเราสังเกตได้จากว่าคนไข้เนี่ย มาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ว่าเหมือนกับว่าบางคนที่ผู้คนรอบข้างเขาเริ่มเข้าใจว่าเพราะว่าคนไข้บางทีเขาจะต้องมีการปฏิบัติตัวอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่น
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าใจกันมากแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเทียบแล้วในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาก็ดูเหมือนจะดีขึ้นหน่อยค่ะใช่ใช่
ดีขึ้นเยอะ ค่ะถ้าอย่างนั้นเป็นโอกาสที่ Lightning Talk คืนนี้นะคะคุณหมอมาให้ความรู้ชัดๆเลยค่ะโรค แพ้ภูมิคุ้มกันตัวเองหรือ SLE เนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือโรคนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือโรคนี้เนี่ยมีเรื่องของภูมิคุ้มกันตัวเองทำงานมากกว่าปกติ
ค่ะ
พอทำงานมากกว่าปกติก็คือพวกพูดง่ายๆคือพวกเม็ดเลือดขาวที่ทำงานมากกว่าปกติเนี่ยก็เลยไปสร้างแอนติบอดีหรือสร้างสารต่างๆขึ้นมาทำลายตนเอง
อืม
คือทำงานมากไปก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายตนเองแทนที่ปกติแล้วเม็ดเลือดขาวพวกนี้จะใช้แค่เวลาติดเชื้อหรืออะไรเงี้ยก็คือว่าต้องจัดการเชื้อโรคทำให้เราไม่ป่วยหรือหายป่วยเร็วๆ
ค่ะ แหมมันทำเกินไป
แต่กลายเป็นว่ามันทำเกินเลยทำให้เราป่วยด้วย
ค่ะค่ะคนที่เป็นโรค
ค่ะค่ะ
SLE จะทราบได้อย่างไรว่าเป็นโรค SLE คะคุณหมอ
ค่ะคือว่า ก็อาจจะมีอาการที่อาจจะต้องสังเกตนิดนึงนะคะก็คือว่าอาการที่เฉพาะกับโรคเนี่ยก็คือมีลักษณะที่ถ้าคนไข้สังเกตเห็นก็อาจจะต้องสงสัยก็คือเป็นผื่นที่
อ่า
หน้า ตรงเป็นรูปเหมือนผีเสื้อเขาเรียกผื่นรูปผีเสื้ออะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของ ผื่นจะแดงขึ้นมากเวลาโดนแดด
ค่ะ
นะคะหรือไม่ก็คนไข้ก็อาจจะมีอาการ แพ้แสงแดดแพ้แสงแดดนี้หมายความว่าอาจจะไม่ใช่แค่โดนแดดนิดๆหน่อยๆแล้วแบบผิวคล้ำซึ่งคนปกติก็เป็นแต่หมายความว่าพอแสงแดดแล้วเขาจะนิดหน่อยเขาก็จะรู้สึกร้อนแสบ
อืม คือปวดแสบปวดร้อนหรือว่ามีความทรมานมากกว่าคนอื่นที่โดน่แดดในระยะเวลาเท่าๆกัน
มากกว่าปกติ ใช ใช่ใช่ใช่
นั่นแปลว่ามันต้องดูหลายๆอย่างเลยนะคะว่าเราแพ้อะไรคือคำว่าภูมิแพ้บางคนคิดว่าเป็นเรื่องที่
ใช่ใช่ค่ะ
แพ้แดดแพ้น้ำแพ้อะไรต่างๆฟังดูเหมือนไม่น่ากลัวแต่ถ้าเกิดว่าแพ้ภูมิคุ้มกันตัวเองนี่คือน่ากลัวอีกชั้นหนึ่งแต่ก็มันก็สะท้อนได้หลายๆอาการที่ปรากฏ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่คือว่าชื่อ SLE เนี่ยก็คือถ้าจากภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเป็น Systemic Lupus Erythematosus คำว่า Systemic นี่ก็คือเป็นทุกอวัยวะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการของโรค SLE เนี่ยก็จะมาได้ทุกอวัยวะเลย
ค่ะผิวหนังร่างกายได้หมดเลย
อาจจะมี ใช่ใช่เป็นได้ทั้งปวดข้อบางทีก็มีเรื่องของไต นะคะเรื่องของระบบประสาทต่างๆแล้วเรื่องหัวใจแล้วแต่เลยครับเป็นได้ทุกอวัยวะจริงๆ
คนหนึ่งเวลาที่เป็นโรค
ค่ะ
SLE จะสามารถแสดงออกด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่งไหมคะหรือว่าหนึ่งคนที่เป็นสามารถแพ้คือมีอาการได้หลายๆอย่าง
ค่ะคือ ในคนหนึ่งที่เป็นเนี่ยสมมติว่าตอนที่มาหาแพทย์หรือได้รับการวินิจฉัยอาจจะมีแค่ 2-3 อาการ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดรักษาติดตามไปบางทีอาการที่3ที่4อวัยวะอื่นอาจจะกำเริบขึ้นมาหรือโผล่ขึ้นมาทีหลังก็ได้คือแล้วก็ปัจจุบันก็คือมัน
โอ้
ไม่สามารถทำนายได้ว่าอาการตรงตำแหน่งไหนจะโผล่เพียงแต่ว่าเวลาเราดูแลคนไข้เราก็คือคล้ายๆเช็ค ตรวจว่าเผื่อจะมีเห็นอะไรก่อนแล้วเราก็ดูตามผลเลือดผลปัสสาวะอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดมันผิดปกตินิดหน่อยก่อนที่คนไข้จะมีอาการก็จะได้รักษาได้ทัน
ค่ะ
ค่ะ
การตรวจคัดกรองผู้ป่วยหรือว่าการที่จะวินิจฉัยว่าคนนี้เป็นโรค
ค่ะ
SLE แน่นอนเนี่ยมันหาง่ายไหมคะคุณหมอ
คือก่อนอื่นเลยต้องเริ่มที่ว่าคนไข้ต้องมีอาการก่อน
ค่ะ
ถ้าคนไข้ไม่มีอาการเจาะเลือดแล้วเจอหมายถึงว่าเรื่องแอนติบอดีที่ภูมิคุ้มกันต่อต้านตนเองเนี่ยนะคะถ้าเกิดเจอแอนติบอดีในเลือดตัวนั้นเนี่ยแต่ถ้าคนไข้ไม่มีอาการเราก็จะไม่บอกว่าคนไข้เป็น
อืม
SLE
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีที่มีได้น้อยๆในคนปกติอะค่ะแต่ว่าไม่เป็นอาการ
ค่ะ อืม
ต้องเริ่มต้นที่มีอาการก่อน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ซับซ้อนเหมือนกันนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีคุณเกื้อกูลโทรศัพท์เข้ามาท่านผู้ชมโทรเข้ามานะคะเพื่อที่จะฝากคำถามถึงคุณหมอได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
026835026 นะคะเมื่อสักครู่คุณเกื้อกูลโทรเข้ามาบอกว่าลูกสาวอายุ 11 ปีเป็นโรค SLE มีอาการไตรั่วตัวบวมจะรักษาอย่างไร
ค่ะ คือ โรค SLE เนี่ยก็อย่างเมื่อกี้บอกว่าเม็ดเลือดขาวทำงานมากกว่าปกติ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เกิดการอักเสบตามมา ถ้าพูดง่ายๆคือที่ไตรั่วนี่คิดว่าก็คง ปกติไตเนี่ยต้องกรองพวกของดีไว้ในร่างกาย พวกไข่ขาว พวกโปรตีนอะไรที่ดีๆปรากฏว่าไตรั่วนี่ก็คือปล่อยให้รั่วออกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เขาก็เลยมีอาการบวม
บวม
นะคะทีนี้การรักษาก็คือว่าก็คือต้องให้ยาที่ไปช่วยจัดการเรื่องเม็ดเลือดขาวที่ทำงานมากกว่าปกติ ซึ่งยาพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่ กดภูมิการทำงานของร่างกายนะคะ
อืม
แต่ว่าก็คือต้องขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค บางคนก็ให้ยาตรงนี้แล้วพอ หมายความว่ายา มีทั้งกลุ่มของสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็ยากลุ่มที่กดภูมิคุ้มกัน ถ้าให้ตรงนี้แล้วส่วนใหญ่คนไข้ก็จะตอบสนอง แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการให้ยาหลายครั้งนะคะ แล้วถึงจะดีขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากดีขึ้นแล้วก็อาจจะต้อง ได้รับยาต่ออีก หมายถึงว่าอาจจะไม่ต้องให้ขนาดยาที่สูง แต่ว่าอาจจะต้องกินกันต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี
เห็นบางคนบอกว่ามีอาการหลายอย่างพร้อมๆหรือไล่ๆกัน
ค่ะ
พอให้ยาตัวหนึ่งแล้วไปกดอาการไว้อย่างหนึ่งเรื่องนั้นหายแต่ปรากฏว่าอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องรักษาต่อไปอีกเป็นลูกโซ่อย่างนี้เลยค่ะ
คือใช่คดีมีเป็นอย่างนี้ค่ะ คือว่าปกติแล้วเวลาที่โรคเราจะใช้คำว่าโรคกำเริบ เวลาที่โรคกำเริบเนี่ยจะสามารถเป็นได้หลายอวัยวะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราให้ยาที่ไปกดภูมิเนี่ย ก็คือจัดการเม็ดเลือดขาวทั้งหมดในร่างกายเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันจะไม่ได้ว่าให้ยาตรงนี้เฉพาะ ตำแหน่งของโรคตรงนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นการให้ยาไปเนี่ยก็จะสามารถจัดการที่กำเริบหลายๆอวัยวะเนี่ยได้ในขณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราก็คงต้องดูว่าถ้าเป็นอวัยวะที่สำคัญ เราก็คงต้องเลือกที่จะให้ยาที่เพียงพอ หรือว่าที่จะควบคุมโรคได้ อย่างเช่น ถ้ามีอาการทางสมองหรือทางไตหรืออะไรก็อาจจะต้องให้ยาที่มากกว่าถ้าคนไข้มีอาการแค่ทางข้อหรือทางผิวหนัง อย่างนั้นนะคะ
ค่ะ แต่อย่างกรณีอย่างคุณเกื้อกูลเมื่อสักครู่นี้ก็คือก็ต้องพบแพทย์ปรึกษาแพทย์ว่ามีอาการแบบนี้ตัวบวม
ใช่ใช่ ใช่ใช่คิดว่าแพทย์คงต้องให้ยา
แล้วก็
กดภูมินะคะเราจะเป็นทั้งสเตียรอยด์หรือว่าจะเป็นเรื่องของยากดภูมิ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอคะสถิติคนไทยปัจจุบันนี้มีคนที่ป่วยเป็นโรค SLE มากขนาดไหนคะ
คือจริงๆเราไม่ได้มีข้อมูลแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยขึ้นอยู่กับเชื้อชาติถ้าของ ในหลายๆเชื้อชาติเนี่ยเขาก็ ประมาณ20ถึงประมาณ100กว่าคนในประชากรแสน ซึ่งคือ
20ต่อแสน
ประมาณค่ะประมาณต่อแสนคนก็คือ
ค่ะ
ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแล้วมันก็เป็นโรคที่ต้องใช้เวลารักษากันไปตลอด
แล้วหายได้ไหมคะคนที่เป็นแล้วหายไหมคะคุณหมอ
คนที่เป็น คือคนที่เป็นเนี่ยคือ ไม่อยากจะพูดให้เสียกำลังใจนะคะคือว่าจริงๆแล้วโรคเนี่ยมันไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ารักษาได้
ค่ะ
พูดในกรณี
คือต้องอยู่กับมันแล้วก็เรียนรู้ว่าจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
บางทีปรากฏอาการหนึ่งแก้ตรงนี้ก็ไปปรากฏอาการใหม่แก้ตรงใหม่พอหายเสร็จอาจจะกลับมาอาการเดิมอีกก็ไปแบบนี้เท่าที่เห็นก็จะมีหลายๆคนที่มีลักษณะแบบนี้นะคุณหมอทีนี้มีข้อบ่งชี้ไหมคะว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
ใช่ ใช่ใช่ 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 ค่ะ อืม
ผู้ใหญ่หรือเด็กมากกว่ากันที่เป็นโรคนี้
คือถ้าเพศเนี่ยก็จะเป็นเพศหญิง สมมติถ้าคนไข้สัก10คนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงสัก9คน
อย่างนั้นเลยเหรอคะเพราะอะไรคะ
ใช่จะเป็นผู้ชาย คือเขาคิดว่ามีเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิง
อ๋อ
ที่มีอาจจะมีส่วนที่จะกระตุ้นโดยทั่วไปโรคนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าคือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเกิดจากการมีพันธุกรรมที่มีแนวโน้มจะเกิด
ค่ะ
หนึ่งอย่างอันที่สองก็คืออาจจะต้องได้รับตัวกระตุ้นที่เหมาะสม
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิด
ค่ะ
แล้วอันที่สามก็คือว่าอาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่มีผลร่วมกัน
ค่ะ
นะคะที่ถ้าพูดง่ายๆก็เป็น ใน3กลุ่มนี้แต่ว่าจริงๆมันมีรายละเอียดซับซ้อนนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพอบอกว่าเป็นมีพันธุกรรมส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่า มันคงไม่หายเพราะว่าพวกพันธุกรรมนี้ก็อยู่ติดตัวเราไปตลอด
อืม ค่ะ
แต่ตัวกระตุ้นเราไม่รู้ว่าอะไรทำให้เกิดโรค
เพราะคนที่มีกรรมอย่างเช่นมีกรรมพันธุ์ว่าเคยมีปู่ย่าตายายหรือคุณพ่อคุณแม่เราเป็น เราก็อาจจะไม่เป็นก็ได้ถ้าไม่มี่ตัวกระตุ้นสิ่งที่มันอยู่ในกรรมพันธุ์เราใช่ไหมคะ
ใช ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อค่ะ
คือบางครอบครัวเนี่ยก็จะมีคนเป็นมากกว่าหนึ่งคนคุณแม่เป็นคุณลูกเป็นแต่บางครอบครัวก็เป็นแค่คนเดียวในครอบครัว
อา
เพราะฉะนั้นมันไม่100%นะคะเรื่องของพันธุกรรม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
พักกันสักครู่เดียวนะคะตอนนี้เริ่มมีคำถามทยอยเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะทยอยถามคุณหมอท่านผู้ชมนะคะขณะเดียวกันก็ยังเป็นกำลังใจให้แล้วเดี๋ยวมาเรียนรู้เรื่องโรค SLE กันต่อค่ะ มาเรียนรู้เรื่องโรค SLE ซึ่งคนไทยก็เป็นจำนวนไม่น้อยนะคะกับอาจารย์แพทย์หญิงประภาพรจากโรงพยาบาลรามาธิบดีกันต่อค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะมีท่านหนึ่งจากกรุงเทพมหานครโทรศัพท์เข้ามาถามเรื่องอาหารเสริมแต่ว่าขออนุญาตไม่ระบุยี่ห้อนะคะอาหารเสริมยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งก็ตามเนี่ยมันมีเหรอคะที่ช่วยเรื่องโรค
ค่ะ
SLE
คือสมัยนี้นี่คือตามท้องตลาดนี่ก็เยอะมากเลยนะคะถ้าเราก็ไม่รู้ยี่ห้อแล้วก็คอนเทนต์จริงๆเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
เอากว้างๆง่ายๆแล้วกันว่าควรจะกินอะไรในคนไข้กลุ่มนี้เอาอย่างนั้นละกันนะคะคือปกติเมื่อกี้ที่บอกว่าคนไข้เนี่ยได้รับยากดภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นคนไข้จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่าย
ค่ะค่ะ อ่า
เวลาที่เราแนะนำคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือว่าหนึ่ง ต้องสะอาดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดกินอาหารที่ไม่สะอาดแล้วเกิดโรคติดเชื้อท้องร่วงอะไรตามมาเนี่ยก็
จะเร็วกว่าคนอื่นเขา
ใช่จะเร็วกว่าคนอื่นเขาแล้วก็เวลาติดเชื้อทีก็อาจจะทำให้โรคกำเริบขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งที่เราจะเน้นย้ำคนไข้เสมอคือต้องทานอาหารสะอาดสุกปรุงสุกนะคะแล้วก็
สดใหม่
สดใช่ผักผลไม้ล้างให้สะอาดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็โดยทั่วไปก็คือแนะนำให้ทานอาหารที่เหมือนกับทำให้สุขภาพดีอย่างเช่นว่าไม่ทานมันไม่ทานหวานเพราะว่าการที่ได้เพนิซิลลินเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้น้ำตาลขึ้น
เพนิซิลลินคือ
คือสเตียรอยด์ที่เวลารักษาซึ่งพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้น้ำตาลขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยิ่งทานหวานมันก็อาจจะเป็นเบาหวานก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะก็คือแนะนำในแง่ว่าทานอาหารที่ไม่กินไขมันมากเพราะก็มีโอกาสอย่างสมมติว่าคนไข้เป็นเรื่องของไตรั่วบางทีก็ไขมันก็จะขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็คือรักษาก็คือว่า
ค่ะ จริงๆคือให้ถูกหลักโภชนาการปกติเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งแต่อาจจะเพิ่มหรือละเอียดมากกว่าคนอื่นเขาอีกเท่าหนึ่งอันนี้ก็จะดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่
คุณพัชราพรจากบางมดกรุงเทพค่ะบอกว่าโรคนี้เนี่ยถ้าทานยากดภูมิมากๆมีโอกาสจะหายไหมคะคือจงหวังในแง่บวกว่ากดเอาไว้เนี่ยเพราะมันทำงานมากใช่ไหมคะกดมากๆมากๆมันหายไหมคะ
ค่ะ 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 คืออย่างนี้ค่ะก็คือว่าคือตอนที่กินยาเนี่ยก็จะสงบ เหมือนกับไม่เป็นอะไร คือแต่ว่าบางทีเนี่ย ถ้าหยุดยา เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้น
ค่ะ
มันก็จะกลับมาใหม่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าทางที่ดีก็คือว่าแต่ยาก็ไม่ใช่ขนมเราก็ไม่อยากให้นานอีกเหมือนกันหมายความว่าให้เยอะๆนะเพราะฉะนั้นก็คือทางที่ดีคือให้น้อยที่สุดเท่าที่จะคุมโรคได้
ค่ะ
แล้วก็ให้บางทีคนไข้เราที่สงบเราก็ให้กินน้อยมากเลยบางทีกินสัปดาห์ละเม็ด คือฟังดูเหมือนจะแบบให้ทำไมสัปดาห์ละเม็ดหยุดไปเลยดีไหม
ค่ะ
แต่ว่าสัปดาห์ละเม็ดกับคนที่หยุดไปเลยเนี่ยคนที่กินสัปดาห์ละเม็ดที่ว่าเขาเป็นดีนี่
ยังดีเสียกว่า
เขาก็ยังดีสักกว่าคือเขาก็ดีคือหมายความว่า
ยังดีเสียกว่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะกำเริบเยอะก็จะเป็นน้อยลงหน่อยนึงแล้วก็
ค่ะบรรเทาได้หน่อยนึง
ใช่แล้วพอเมื่อที่เขามาเจอแพทย์เราก็จะได้ดู พอหรือเปล่าสัปดาห์ละเม็ดแล้วก็คือเพราะว่าเราต้องเจาะเลือดตรวจปัสสาวะอะไรเขาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีคำถามมาจากที่กรุงเทพนี่เองนะคะคุณจงจิตบอกว่ารูมาตอยอยู่ในกลุ่มโรคนี้ด้วยหรือไม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณวรากรจากชลบุรีถามว่าสะเก็ดเงินอยู่ในกลุ่มโรคนี้ด้วยหรือไม่
อ๋อค่ะ คือรูมาตอยนี่ก็คือเป็นเหมือนกับแพ้ภูมิตนเองแต่ว่าเป็นคนละโรคกันกับ SLE
ไม่ใช่ SLE
ไม่ใช่ SLE รูมาตอยก็คือเขาก็จะมีอาการ ทางข้อเด่นอย่างเดียวจะไม่มีอาการทางเรื่องไตหรือเรื่อง บัดเรื่องเลือดหรือเรื่องสมองอะไรเงี้ยจะไม่มีคือถ้ารูมาตอยก็จะเด่นที่เรื่องของข้อเท่านั้นนะคะ
ข้อ ค่ะ SLE นี่หลายๆอาการ
ใช่ใช่คนละโรคกันต้องค่ะ
ค่ะสะเก็ดเงินล่ะคะ
สะเก็ดเงินก็คนละโรคกันอีกคนละโรคกันอีกเพียงแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยโรคพวกเนี้ย ง่ายๆก็คือว่าเม็ดเลือดขาวทำงานเยอะทุกโรคเลยค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเวลาเราให้ยารักษาเนี่ยดูเหมือนจะให้ยาคล้ายๆกัน
ค่ะ
เพราะว่าเม็ดเลือดขาวทำงานมากนะคะแต่ว่าถ้าพูดกันโดยเชิงลึกของกลไกการเกิดโรคมันต่างกันหน่อย ซึ่งก็คงต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนคือคงไม่พูดในที่นี้เพราะมันละเอียดมากค่ะ
ค่ะ อาจารย์พูดถึงเรื่องผู้เชี่ยวชาญอยากจะเรียนถามพอดีว่าคนที่เป็นโรค SLE คือตอนนี้เชื่อเหลือเกินว่าก็ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพต่างจังหวัดก็ที่โทรเข้ามาก็เยอะแล้วก็จังหวัดอื่นๆทั่วประเทศอีกเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาโรค SLE โดยเฉพาะมากขนาดไหนในประเทศไทยคะหรือว่ามากระจุกอยู่ในกรุงเทพกันหมด
ตอนนี้ก็คือเราก็เร่งผลิตนะคะแต่ว่าตอนนี้คือทางอย่าง
คือไปทุกโรงพยาบาลไม่ได้แปลว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
กรุงเทพเนี่ยคงจะเยอะ ใช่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 แม้กระทั่งในกรุงเทพก็ไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลที่จะมีเหมือนกัน
ค่ะอย่างรามาธิบดีมีแน่นอนมีอาจารย์หมอแล้วก็อีกหลายท่านใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่คือต้องศึกษาต้องทำเรื่องนี้มาโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ก็คือว่าปกติก็คือเรียน สมมุติว่าจบแพทย์ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นแพทย์ใช้ทุนแล้วก็จบอายุรศาสตร์แล้วก็ต้องเรียนต่อเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรูมาโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆ SLE เนี่ยนอกจากรูมาโตแล้วทางหมอโรคไตเอง ก็รักษาได้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่โทรศัพท์เข้ามาคือมีเรื่องของตัวรั่ว
ไตรั่วอย่างเงี้ย
ซึ่งทางหมอโรคไตเขาก็จะดูคนไข้ที่เป็น SLE ที่เป็นเรื่องไตด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคิดแล้วเนี่ยก็คือ ถ้านับรวมกับหมอโรคไตด้วยก็จะเริ่มปริมาณเยอะขึ้นหน่อยใช่ใช่
ก็จะเยอะขึ้นอีกนิดนึงอ๋อแปลว่าคือมีทั้งที่ได้ทั้งองค์รวมรักษาโรค SLE แล้วก็มีทั้งเฉพาะทางแต่เกี่ยวเนื่องกับ
ค่ะ
SLE
ค่ะก็คือ
พูดอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ ก็คืออย่างคุณหมอโรคไตนี้ก็จะดูเรื่องของไตถ้าเกิดคนไข้ที่เป็น
ค่ะ
SLE หรือในบางที่ที่ไม่มีรูมาโตคุณหมอโรคไตก็ต้องทำหน้าที่ดูคนไข้ SLE ทั้งหมดด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะนอกจากรามาธิบดีแล้วถ้าในกรุงเทพมหานครคุณหมอพอจะแนะนำได้ไหมคะมีโรงพยาบาลอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ ก็คือตามโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ใหญ่ๆเนี่ยมีแน่นอน
ศิริราชมีแน่นอนพระมงกุฎเกล้าจุฬา
ศิริราชจุฬาพระมงกุฎ ราชวิถี วชิระแล้วก็ ธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะคือตามโรงเรียนแพทย์นี่มีแน่นอน
ค่ะ ค่ะต่างจังหวัด
เอกชนใหญ่ๆก็คงจะมี
ต่างจังหวัดแล้วคะคุณหมอหัวเมืองอย่างเชียงใหม่ขอนแก่นหาดใหญ่อย่างนี้มีไหมคะ
ต่างจังหวัดก็โรงพยาบาลใหญ่ๆมีค่ะมีค่ะมีค่ะมี
ไม่อย่างนั้นคือเสียใจแทนคนที่อยู่ต่างจังหวัด
หัวเมืองมี หัวเมืองมีค่ะมีแล้วก็ตามหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
มีไกลไป
ค่ะ
อุบลอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะหรือว่า
ค่ะ
สถาบันอุดมศึกษาที่สอนทางด้านแพทย์ในต่างจังหวัดอันนี้คือพุ่งเป้าไปอย่างนี้ก่อนดีกว่านะคะ
ใช่จะมี ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้สมมุติว่าเอาละเรื่องของการหาหมอหรือไปหาโรงพยาบาลหาแพทย์ที่ปรึกษาวินิจฉัยเราแล้วว่าเราเป็นโรค
ค่ะ
SLE แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตตามปกติต้องดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อสักครู่คุณหมอให้ไปข้อหนึ่งแล้วเรื่องของ
อาหาร
อาหารโภชนาการต้องเป๊ะเลยนะคะต้องเกินกว่าคนอื่นมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะมีค่ะคือข้อที่หนึ่งก็คือเราพูดเรื่องโรคก่อนก็คือว่าต้องติดตามรักษา
ค่ะ
อย่างต่อเนื่องเพราะเรารู้ว่าโรคมันไม่หาย
ค่ะ
แล้วก็คือก็ควรจะกินยาตามที่คุณหมอสั่งนะคะเพราะว่าบางทีคนไข้ปรับยาเองหรือหยุดยาไปโดยที่
ค่ะ
รู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ทำให้เวลากลับมาแล้วโรคกำเริบ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอครั้นที่โรคกำเริบแล้วนี่ก็จะเป็นปัญหาน่าปวดหัวของผู้ที่จะต้องรักษาเพราะว่า
มันทวีคูณ
ใช่ใช่มันจะเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่าคือเราก็อยากให้อวัยวะทั้งหลายของเรานี้ปลอดภัยไม่มีโจรผู้ร้ายเข้ามา
ค่ะ อืม
พอโรคกำเริบก็คือเหมือน
เป็นคนที่เดินเข้ามา
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะหลังจากติดตามจากโทรทัศน์โครงการเฉพาะกิจจากทางคสช.นะคะเมื่อสักครู่มีคำถามเข้ามามากมายในระหว่างที่เราพูดคุยกันอยู่แล้วก็ปล่อยสายโทรศัพท์เข้ามานะคะอาจจะต่อเนื่องได้อีกสักบางคำถามเท่านั้นค่ะอย่างเช่นคุณสุวรรณีที่กรุงเทพมหานครโทรเข้ามานี่น่าสนใจมากที่คุณหมอพูดถึงตัวกระตุ้น
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ตัวกระตุ้นที่คุณหมอบอกว่าเราอาจจะไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นทีนี้คุณสุวรรณีบอกว่าเราจะระวังอะไร
ค่ะ คือเราอาจจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นในครั้งที่ทำให้เราเกิดโรค แต่ว่าเรารู้บางอย่างว่ามันจะทำถ้าเราเป็นโรคแล้วพอเรา อะไรทำให้โรคมันแย่ลง ก็คือว่าอย่างแสงแดดทำให้โรคมันแย่ลงการติดเชื้อทำให้โรคมันแย่ลง
หรืออาหารอันไหนที่รู้สึกว่าแพ้อาหารชนิดนั้น
คืออาหารนี่ก็บอกยากเหมือนกันนะคะว่าคือมันไม่เหมือนกันทีเดียวว่าแพ้อาหารกับจะทำให้เกิดโรคแต่ไม่ชัดแต่ว่าสิ่งที่ชัดนี่คือแสงแดด
ไม่ชัด
แสงแดดนี่ควรจะหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงอย่างเดียวไม่พอก็คือต้องใช้ครีมกันแดด ซึ่งจริงๆคนโดยทั่วไปจะคิดว่าไม่ออกแดดไม่ต้องทาจริงๆควรจะต้องทาตื่นเช้ามาก็ต้องทาแหละทั้งวันอยู่ในบ้านก็ต้องทา
เมื่อกี้คุณหมอพูดนอกรอบแนะนำนะคะบอกว่าคนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
SLE เนี่ยแล้วก็เป็นน้องมัธยมแล้วก็ต้องออกไปเล่นกีฬากลางสนามกับเพื่อนๆคืออันนี้เนี่ยต้องบอกอาจารย์นะ
ค่ะ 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 ใช่ใช่เพราะว่ามีคนไข้
ว่าเราเล่นไม่ได้
ใช่ใช่คือถึงแม้ว่าจะทาครีมกันแดดเนี่ยเพราะบ้านเรานี่ร้อนมาก
เรียนรอดออย่างเงี้ย
เรียนรอดอใช่มีเด็กผู้หญิงเรียนรอดอค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องหยุดหรือว่าต้องหลีกเลี่ยงเลยแบบไม่ควรเลยเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดมีสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยจะทำให้โรคกระตุ้น กำเริบแล้วก็รักษายาก
ค่ะ
และบางทีคนไข้ก็ถึงกับเป็นแบบอาการต้องเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะคุณปณิสราโทรมาจากลพบุรีค่ะบอกว่าสะเก็ดเงินมีโอกาสหายไหมคะคุณหมอ
<laughs> สะเก็ดเงินเหรอคะสะเก็ดก็เป็นโรคในกลุ่มเดียวกันคือเรื่องของพอพวกเม็ดเลือดขาวทำงานมากอะไรเงี้ยก็อาจจะดีในช่วงที่ว่าพอ ให้ยา
ถ้าดูแลดีให้ยาต่อเนื่องก็ดี
ใช่พอให้ยาต่อเนื่องก็จะดีแล้วก็อาจจะลดยาได้ก็จะเป็นอย่างนั้น
แต่หายขาดไหม
ก็คงไม่หายขาดไม่มี
โอกาสหายขาดไม่มี
คือจะบอกให้ว่าจริงๆคนไข้เนี่ยค่อนข้างจะยึดติดกับคำว่าหายขาดหรือเปล่า
ค่ะ
เราก็ต้องคิดดูว่าโรคส่วนใหญ่เนี่ยไม่หายขาด
มันเป็นทุกข์อะค่ะคุณหมอเข้าใจว่ามันเป็นทุกข์
เป็นหวัด เป็นหวัดใช่เข้าใจเข้าใจค่ะคือเป็นหวัดเนี่ยมันก็อย่างนั้นแหละที่จะหายเป็นโรคติดเชื้อบางอย่างที่จะหายแต่ว่าโรคความดันเบาหวานไขมันอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นจะฟังดูไม่ถึงกับแย่มากเพราะคนส่วนใหญ่เป็นใช่ไหมแต่นั่นก็ไม่หายขาดเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อย่ายึดติดคำว่าหายขาดเอาแค่ดูแลตัวเองให้ใช้ชีวิตได้
ไม่อย่ายึดติดกับคำว่าหายขาด ใช่แล้วก็มีชีวิตและอีกอย่างคือคนไข้ SLE เราก็มีคนไข้ที่ติดตามรักษาเราเนี่ยแบบ20 กว่าปีแล้วที่ยังติดตามอยู่ในคลินิก
ก็เวียนเข้าเวียนออก
ใช่ก็คือเขาก็มาตามนัดช่วงที่โรคกำเริบก็มาบ่อยหน่อยช่วงที่โรคสงบก็นานๆมาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าโดยรวมก็
ก็ยังรักษากันอยู่ใช่แล้วใช่
ใช้ชีวิตได้ อย่างดี
แล้วก็ยังทำงานอยู่กันจนเกษียณก็มีบางคนเป็นตั้งแต่สมัย
คือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน
ใช่ใช่
คุณอรวรรณยาบอกว่าลูกสาวเนี่ยอายุ17ปีเป็น SLE นะคะแต่ถามเผื่อไว้ว่าถ้าลูกแต่งงานจะสามารถมีลูกแล้วก็ได้ไหมคะ
คือสำหรับการแต่งงานเนี่ยคือถ้าโรคสงบถ้าอยากจะมีลูกก็ต้องปรึกษาคุณหมอที่รักษาถ้าโรคสงบพอและยาที่ สงบนานพอนะคะแล้วก็ยาที่ใช้คุมโรคเนี่ยน้อยแล้วก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนเป็นตัวที่ มีผลน้อยกับการตั้งครรภ์หรือไม่มีผลกับเด็กเนี่ยฮะอันนั้นก็คือสามารถที่จะมีบุตรได้
จริงๆแล้วอย่างกรณีคุณพุ่มพวงนี่ก็น่าจะเป็น
ค่ะ
SLE อยู่ก่อนแล้วก็มีบุตร
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกแต่ว่าพอระยะหลังๆที่ทั้งทำงานมากพักผ่อนน้อยแล้วก็อาการรุมเร้ามากขึ้นมันถึงปรากฏอย่างรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
คุณหมอนาทีสุดท้ายแล้วล่ะค่ะเสียดายแหมอยากจะตอบคำถามอีกเยอะเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมออยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมในคืนนี้เกี่ยวกับโรค
ค่ะ
SLE ยังไงบ้างคะ
ค่ะคืออยากจะฝาก ให้กำลังใจคนไข้ที่ว่าที่กำลังเป็นโรคนี้อยู่นะคะก็คือ มันมีทางรักษาแล้วปัจจุบันเนี่ยการรักษามันมีมากมายเพิ่มขึ้น option มันมากขึ้นถึงแม้ว่าให้ยาไปแล้วมีปัญหาเราก็เดี๋ยวนี้มันมียาใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือรักษาได้อย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่าคนไข้ 20-30 ปี follow up ในคลินิกก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นในการที่มารักษาการที่จะมารักษาต่อเนื่อง แล้วรับยาแล้วก็คุยกันแล้วก็ไม่หนีหายไปไหนเพราะว่าคนไข้ที่มักจะกำเริบก็คือคนไข้ที่ lost follow up คือไม่ได้มาติดตามรักษาต่อเนื่อง นะคะแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะว่า ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างที่เมื่อกี้พูดไปแล้วก็ อยากจะฝากไปถึงคนข้างๆเคียงๆนะคะต้อง
ในครอบครัวเพื่อนๆ
ใช่ควรจะต้องเอาใจใส่ผู้ป่วยนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วยดูแลให้กำลังใจ แล้วก็อย่าทำให้ผู้ป่วยเครียดช่วยกันดูแลก็ความเครียดก็จะทำให้โรคกระตุ้นด้วยแล้วพยายามเข้าใจผู้ป่วยว่าเขามีข้อจำกัด อย่าไปว่าว่าเขาเป็นคุณหนูโดนแดดไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งนักเรียนเล็กๆก็เพื่อนล้อหรือว่า
อ่า อ่า
ครูไม่เข้าใจอะไรเงี้ยคือเขาไม่สบายอยู่แล้วเขาก็แย่อยู่แล้วอะฮะ
อย่าไปล้อเพื่อน
อย่าไปล้อเพื่อนควรจะเข้าใจเขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนรอบข้างนะคะ
ค่ะค่ะก็
ค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะแต่ว่ายังคงมีคำถามหลั่งไหลเข้ามาค่ะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะฝากไว้ที่ Facebook ในเพจ Lightning Talk หรือว่าเข้ามาทาง Twitter @ning_saisawan ได้นะคะรวมไปถึงหมายเลขที่โทรเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะที่ให้ความสนใจนะคะแต่ก็อยากจะให้รายการนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ป่วยเป็นโรค
ค่ะ
SLE รวมไปถึงครอบครัวและคนใกล้ชิดด้วยอย่างที่คุณหมอแนะนำนะคะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วก็รักษาตัวให้ดีที่สุดให้เป็นไปตาม
ค่ะ
สิ่งที่คุณหมอแนะนำแล้วก็ดูแลอย่างดีที่สุดนะคะเราก็จะอยู่ในสังคมได้ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
หวังว่าคืนนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะคุณหมอประภาพรต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่สละเวลามาพูดคุยในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะและ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะอยากจะให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ตื่นเช้ามาด้วยความสดใสแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะคุณหมอและดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ